รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงานอีโคโนมิกไทย สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชันใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต ครั้งแรกในประเทศไทย ส่งคำสั่งซื้อขายทองออนไลน์แบบครบวงจร สะดวกง่าย รวดเร็ว ผ่าน Go Wallet บนแอปเป๋าตัง
ครับช่วงที่2ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ ช่วงที่2ของรายการส่องเศรษฐกิจนี้นะครับเราจะเป็นการสัมภาษณ์สดนะครับซึ่ง จะมีท่านผู้บริหารจากบริษัท Minor นะครับเข้ามาร่วม ในรายการนะครับ คุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์นะครับไม่ทราบว่าตอนนี้คุณชัยพัฒน์อยู่ในสายหรือยังครับ
สวัสดีครับอยู่แล้วครับ
โอเคครับก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขอเรียนให้คุณชัยพัฒน์ทราบนะผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของบริษัท Minor นะโดยเฉพาะยิ่งซื้อพวกอุปกรณ์ครัวเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสไวลิงหรือโบดุมนะฮะนี่ก็ขอเรียนให้ทราบก่อนนะครับก็เข้าประเด็นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็บริษัท Minor เนี่ยจะมีการ ออกหุ้นกู้นะครับแต่ว่าอยากจะให้คือ Minor เองนะครับก็เป็นบริษัทที่มีการค้าขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็พูดจริงๆนะครับเป็นหุ้นน้อยยอดนิยมหุ้นหนึ่งนะครับอยากจะให้มองภาพนิดนึงนะครับภาพรวมของผลกระทบวิกฤตนะครับสองเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับหรือการเกิดสงครามขึ้นในประเทศยูเครนเนี่ยมีผลอย่างไรต่อธุรกิจของบริษัทครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยก็มีผลกระทบนะครับใน2 ปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เราเห็นการฟื้นตัวของธุรกิจอย่างชัดเจนแล้วนะครับจากการที่หลายๆที่เนี่ยมองโรคระบาดอันนี้เป็นเหมือนกับโรคประจำถิ่นไปละแล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็เปิดน่านฟ้าเปิดประเทศแล้วรวมถึงประเทศไทยเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็นคนเริ่มเดินทางกัน เริ่มเข้ามาพักโรงแรมเรามากขึ้น
ครับ
ออกมากินร้านอาหารมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวของธุรกิจเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนจากเรื่องพูดถึงเรื่องโควิดนะฮะแล้วก็ใน
จำนวนแขกที่มาพักนี่เริ่มกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
ภาค นี้เราคง ครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่กลับมาพักในโรงแรมนี่เริ่มกลับมาเริ่มเยอะขึ้นแล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเยอะมากไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีฐานธุรกิจอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
เราเห็นการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมเราที่ยุโรปเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ไตรมาส 3 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้พอเมืองไทยเองเนี่ยใกล้ตัวหน่อยครับพอรัฐบาลออกเปิดประเทศและมี Test and Go ตอนปลายปีเราก็เห็น อัตราการเข้าพักเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเริ่มจะเปิดประเทศอย่างเป็นรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นอัตราการเข้าพักปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อืม
โดยที่ ตัว พูดถึงหลายๆ พื้นที่ที่เราทำธุรกิจอยู่นะครับ ยกตัวอย่างให้ ง่ายๆก็แล้วกันอย่างในประเทศไทยเนี่ยเราก็เห็น occupancy จากเดิมที่ตอนช่วงโควิดปิด ประเทศแล้วก็ไม่มีคนท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอมันมี domestic tourism หรือการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยมัน drive ได้ไปถึง 20 กว่าถึง 30% แต่พอเปิด Test and Go มาแล้วเนี่ยเมื่อปลายปีเนี่ยขึ้นไป
อืมครับ
ได้ถึงแบบ 30 กว่าถึงเกือบ 40% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นภาพรวมที่ดีนะครับ เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางบริษัท Minor เนี่ย มีการทำอะไรที่เป็นมาตรการพิเศษเพื่อรับมือผลกระทบต่างๆเหล่านั้นไหมฮะหมายถึงโดยเฉพาะยิ่งนะฮะพนักงานอะไรต่ออะไรแล้วก็โรงแรมคือนึกภาพไม่ออกนะครับว่าสมมุติว่าในช่วงที่แขกน้อยๆเนี่ยจะทำอะไรหมายถึงเป็นช่วงจังหวะซ่อมโรงแรมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆแล้วเราทำหลายอย่างนะครับ
ครับ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามสร้างรากฐานให้แข็งแกร่งมากขึ้น จริงๆเนี่ยเราพยายามทำ transformation ขององค์กรเราเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดมาแล้วแต่โควิดเนี่ยเป็นตัวมองในแง่ดีก็คือเป็นตัวช่วยเร่งให้กระบวนการ transformation ของเราเนี่ยเร็วมากขึ้น เราเนี่ยลดต้นทุนหลายๆในหลายๆส่วนเนี่ยค่อนข้างมากเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไม่มี revenue เข้ามาเพราะนั้นเราต้องลดต้นทุนเพราะนั้นเนี่ยพอ revenue กลับคืนมาแล้วเนี่ยต้นทุนก็ถูกลด บางส่วนเนี่ยก็ลดถาวรทำให้เราน่าจะเห็นการเติบโตของผลกำไรอย่างก้าวกระโดดเพราะว่า margin มันน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิด revenue เข้ามา อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอีกอันนึงคือเราทำ business transformation เรา ซึ่งรวมไปถึง digital transformation ด้วยก็คือทำยังไงให้ customer experience หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยมี ประสบการณ์ที่น่าประทับใจกับร้านอาหารของเรากับโรงแรมของเราเราทำดิจิทัล พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปใช้มือถือใช้ แอปมากขึ้นเราก็พยายามที่จะ connect
ครับ
ไปสู่ ผู้บริโภคได้ ในทางดิจิทัลได้ดีขึ้นแล้วก็ personalize มากขึ้นแทนที่จะเป็น mass marketing นะครับ
ครับก็เป็นช่วงจังหวะเวลา regroup ว่างั้นเถอะนะทีนี้เนี่ยมองนะฮะว่า ช่วงจังหวะเวลาเนี่ยที่จะกลับไปหมายถึงฟื้นเต็มที่ของอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องโรงแรมร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะตอนนี้ถึงเต็มที่หรือยังหรือว่าถ้ายังไม่ถึงเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนานสักเท่าไหร่ครับ
ก็เราคิดว่านะครับเราน่าจะเห็น คนเริ่มท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วน่าจะใกล้เคียงกับก่อนโควิดเนี่ย ในครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยอย่างเมืองไทยเองก็บอกมาแล้วว่า ไตรมาส 3เนี่ยตั้งแต่กรกฎาเนี่ยก็จะเปิดประเทศเต็มรูปแบบแต่เขาอาจจะมีการ เปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยก็แล้วแต่ทางรัฐบาลแต่ว่าถ้าเปิดครึ่งหลังเนี่ย ในประเทศไทยเองก็น่าจะเห็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าในภูมิภาคอื่นที่เราทำธุรกิจเนี่ยอย่างมาลดีฟเนี่ยเขาเปิด เต็มรูปแบบแล้วตอนนี้ผลประกอบการของเราที่มาลดีฟเนี่ยแซงก่อนช่วงโควิดด้วยซ้ำเลยนะครับ
อืม
ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลไป ทางยุโรปเองก็เห็นการปรับตัวที่ดีเพราะนั้นเนี่ยจะไปสู่ระดับที่เคยเห็นในปี 2019 ก่อนโควิดเนี่ยผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังหรือว่าปลายปีนี้ก็น่าจะเห็นละแล้วก็
อืม
มันแล้วการฟื้นตัวเนี่ยมันอาจจะเร็วและแรงกว่าที่หลายๆคนคาดด้วยซ้ำจากตัวเลขที่เราเห็นนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมี pent up demand ว่าอุปสงค์ในการท่องเที่ยวที่คนอัดอั้นมาไว้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
อืมปัจจัยสำคัญน่ะที่คิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับที่การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องจะฟื้นตัวเนี่ย คือถ้าจะมองก็คือโควิดหายไปอ่ะแต่ถ้าเผื่อโควิดยังไม่หายเนี่ยนะฮะ มันควรที่จะเป็นอะไรบ้างที่แบบพูดง่ายๆว่ามันเป็น เงื่อนไขอะที่ว่าต้องมีอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวข้องโรงแรมร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะฟื้นตัวมองว่าอะไรสำคัญที่สุดเป็นอันดับหรือว่ามีหลายๆประการนะครับ
คือโควิดเนี่ยอาจจะหายไปหรือไม่หายไปก็ได้แต่ว่าการที่คนเนี่ยเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดได้หรือว่า
อืมอืม
มองโควิดเป็นโรคประจำถิ่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็ เหมือนกับเป็นโรค หวัดธรรมดาละหลายๆประเทศที่เราทำธุรกิจเนี่ยก็เริ่มจะมีมุมมองและปัจจัยเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนตัวแล้วก็ปลด การกักตัวมาตรการควบคุมโรคที่เคยเข้มข้นในอดีตเนี่ยมันก็ผ่อนคลายลงเรื่อยๆอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนออกมา ใช้จ่ายมากขึ้นมาสังสรรค์มากขึ้นและในที่สุดก็เดินทางได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจัยก็คือ การเปิดประเทศเปิดน่านฟ้าการมองโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็การที่มี เที่ยวบินไปมาในประเทศต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมันจะทำให้การเคลื่อนไหวของคนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ครับไอ้สงครามยูเครนเนี่ยมีผลกระทบมากไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย Minor เนี่ยไม่มีโรงแรมหรือร้านอาหารอยู่ในรัสเซียหรือยูเครนเลยนะครับ
ครับ
แล้วจำนวนเที่ยวที่เป็นรัสเซียหรือว่าห้องที่เราเคยขายในอดีตเนี่ยกับนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยก็อยู่ แค่ประมาณ 2% เท่านั้นเองของ portfolio ของลูกค้าทั้งหมดของเรา
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงผลกระทบ ในระยะนี้คงไม่มากมายอะไรแต่มันอาจจะมี
อืม
ต้องมองถึง เขาเรียกว่าระยะยาวว่ามันมีในนัยสำคัญอะไรบ้างเราก็มองไปถึงเรื่อง supply chain เรื่อง อัตราเงินเฟ้อหรือว่าของมันจะแพงขึ้นสิ่งเหล่านี้เราทำการ forecast monitor มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็พยายามที่จะ ใช้ strategy หรือกลยุทธ์การทำ supply chain ของเราเนี่ยค่อนข้าง active ปีที่แล้วเราเริ่ม build inventory หรือ build stock พวก raw material ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ลดต้นทุนตรงนี้ได้ ไปจนถึงไตรมาส 2ของปีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นเราทำมาตรการลดต้นทุนในหลายๆ ส่วนขององค์กรเนี่ยตอนโควิดเพื่อที่จะ บรรเทา ผลกระทบจากโควิดในช่วง 2020 กับ 2021 เนี่ยตัวนั้นเนี่ยช่วยเรามากๆเลยในการที่จะสร้าง headroom หรือสร้าง ความยืดหยุ่นที่เราสามารถที่จะ เห็น เขาเรียกอะไร margin ของเราถูกรักษาได้ ในภาวะการที่ไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นตรงนี้เรามีการทำตรงนี้ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันที่ทำให้น่าจะ safeguard margin ได้ครับ
อืมอืม อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยมองว่ารัฐบาลควรจะช่วยอย่างไรหรือเปล่านะครับต่ออุตสาหกรรมทั้งการท่องเที่ยวโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ย มีอะไรที่รัฐบาลจะทำได้บ้างไหมครับ
แน่นอนคือรัฐบาล การเปิดประเทศของรัฐบาล หรือว่าการที่อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศ ได้มากขึ้น เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเห็น นักท่องเที่ยวเข้ามาเร็วเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะครับที่เปิดเริ่มเปิดประเทศเป็นเฟสแล้วก็ ลดภาระที่นักท่องเที่ยวต้องทำไม่ว่าจะเป็นการ test หรือการ ส่ง document อะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกลับมาสู่ภาวะปกติในไม่ช้าและ อันนี้เป็นสิ่งปัจจัยที่รัฐบาลสามารถช่วยได้คือเปิดประเทศ ให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะแข่งขันกับประเทศ ที่คู่แข่งที่จะดึงนักท่องเที่ยวไปประเทศอื่นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า Minor เนี่ยมีฐานธุรกิจอยู่ในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เริ่มเปิดประเทศแล้วไม่ว่าในภูมิภาคเอเชียเองหรือว่าในยุโรปเนี่ยเปิดประเทศแล้วเราก็ได้ benefit ตรงนั้นแล้วนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเปิดประเทศแล้วเหมือนกันก็อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาล สามารถช่วยได้นะครับ
อืม ครับครับ อีกประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือ ในครั้งนี้เนี่ยบริษัท Minor เนี่ยจะออกหุ้นกู้นะครับในการออกหุ้นกู้เนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะ ระดมทุนมาเพื่อทำอะไรอะฮะหมายถึงว่าจะไปรีไฟแนนซ์เงินที่มีอยู่แล้วหรือจะลงทุนเพิ่มหรือจะทำอะไรครับ
ครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการเสนอขายหุ้นกู้เนี่ยมันเป็นเราเรียกว่า Mint e-bond เนี่ยเราจะทำการขายจำนวน3ชุดนะครับซึ่งเป็นแบบไร้ใบทั้งหมดที่เราเรียกว่า scriptless เพื่อลดการใช้กระดาษนะครับแล้วก็สอดคล้องกับเทรนด์การรักโลกในปัจจุบันแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยเข้าสู่โลกดิจิทัลได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อชำระ หนี้เดิมที่เรามีอยู่หุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนดนะครับแล้วก็ยังเป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัทด้วยนะครับ สำหรับมูลค่าหุ้นกู้ที่เสนอขายเนี่ยก็ประมาณ 6,000 ล้านนะครับบวกกับ Green Shoe สักประมาณ 1,000 ล้านนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์แล้วก็ รูปแบบของหุ้นกู้คราวนี้นะครับ
อืมอืมครับก็ เดี๋ยวเราคงจะมีอะไรที่จะพูดกับท่านผู้ฟังไหมครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของ ต่างๆของสินค้าของบริษัทซึ่งจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าบริษัท Minor เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ ทาง คุณชัยพัฒน์เนี่ยเป็นคน ดูแลอยู่เนี่ยควบคุมหมดทุกสินค้าเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าทั้งโรงแรมหรือว่าอาจจะมีสินค้านำเข้าอื่นๆโดยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยผมจริงๆก็เป็นลูกค้าโรงแรมของ Minor เหมือนกันนะแต่ว่าเคยไม่แน่ใจว่าอย่างนี้ตอนนี้ยังมีโรงแรมอยู่ที่พัทยาหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนผมเคยไปพักกันนะฮะแล้วก็เป็นลูกค้าอื่นๆอย่างเช่น อุปกรณ์ทำครัวของสไวลิงเงี้ยนะฮะหรือว่าโบดุมอย่างเงี้ยนะครับคืออันนี้ดูหมดทุกอย่างหรือเปล่าฮะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราทำธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจไลฟ์สไตล์ธุรกิจโรงแรมเนี่ยเรามีโรงแรมมากกว่า520โรงแรมทั่วโลกนะครับ
อืมฮึครับ
ภายใต้แบรนด์อนันตาปารีโอ๊คทิโวลีเอ็นเอ แล้วก็รวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็เราทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยอยู่ใน มากกว่า56ประเทศทั่วโลกนะครับ
อืม
แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยเรามีอยู่มากกว่า 2,300 ร้านอาหารนะครับ ในกว่า 24 ประเทศนะครับ ในหลายๆ
อืม
region แล้วแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยก็ The Pizza Company Bonchon Coffee Club Swensen's Sizzler Burger King นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ย เราก็อยากจะ ลิงก์ไปถึงสิทธิพิเศษที่เราจะมอบให้กับผู้ที่จะ ซื้อหุ้นกู้ของเราด้วยคือผู้ที่จะซื้อ Mid E-Bond ที่ผมกล่าวไปตอนต้นเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษที่จะได้ส่วนลด 10% จากแบรนด์ร้านอาหาร 6 แบรนด์ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อันนั้นเป็นสิทธิอีกอันหนึ่งนะครับ
อืมอืม ก็มีอะไรอย่างอื่นจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังไหมครับเหลือเวลาประมาณสัก2นาทีครับ
อยากจะเล่าถึงรายละเอียดของหุ้นกู้นิดนึงนะครับ
ครับ
รายละเอียดของหุ้นกู้ที่จะออกแล้วก็วิธีการจองซื้อนะครับ หุ้นกู้ทั้ง3ชุดเนี่ยเป็นหุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์นะครับไม่มีประกันแล้วก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยสามารถไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนดได้นะครับตั้งแต่9 มกราคม 2566 เป็นต้นไป อายุและอัตราผลตอบแทนนะครับผมขออธิบายนิดนึงหุ้นกู้ชุดที่1เนี่ยจะมีอายุ3ปี2เดือนและมีดอกเบี้ย 3% ต่อปีนะครับ
อืม
หุ้นกู้ชุดที่2จะมีอายุ5ปี4เดือน ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.6% ต่อปี แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่3เนี่ยจะเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะครับอายุ4ปี4เดือนดอกเบี้ย 3.3% ต่อปีนะครับ จองซื้อขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับทวีคูณครั้งละ 10,000 บาท สูงสุดไม่เกิน50ล้านบาทต่อรายนะครับก็เลย ก่อนจองซื้อขั้นต่ำแค่ 10,000 เนี่ยเราก็อยากให้ คน หลายๆนักลงทุนหลายๆคนได้เข้าถึงได้เท่าเทียมกันนะครับ ส่วนช่องทางการจำหน่ายนะครับ หุ้นกู้ชุดที่1ชุดที่2ที่ผมบอกไปเนี่ยผู้ลงทุนที่สนใจที่ยังไม่เคยมีพอร์ตหลักทรัพย์นะครับต้องดำเนินการเปิดพอร์ตหลักทรัพย์นิดนึงให้เรียบร้อยก่อนการจองซื้อหุ้นกู้ได้นะครับโดยสามารถติดต่อผ่าน ช่องทางสาขาหรือออนไลน์หรือระบบโทรศัพท์บันทึกเสียงของ5สถาบันการเงินที่เป็นผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้อยู่นะครับก็คือมีธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะครับระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคมคือวันการจองหุ้นนี้นะครับส่วนหุ้นกู้ชุดที่3นะครับซึ่งเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลเนี่ยซึ่งพิเศษมากๆเลยโดยจะเสนอขายผ่าน wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับของธนาคารกรุงไทยเท่านั้น
ครับ
โดยผู้ลงทุนสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตัง สองด้านบริการ wallet ซื้อขายหุ้นกู้และทำการประเมินความเสี่ยงผู้ลงทุนเนี่ยแล้วก็เติมเงินใน wallet ให้พร้อมก่อนจองซื้อพร้อมกันนะครับ 8:30 น.ของวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับ
ครับก็
นอกจากนี้เนี่ย เมื่อหุ้นกู้เข้า wallet ในวันออกหุ้นกู้แล้วเนี่ยผู้ลงทุนสามารถซื้อขายหุ้นกู้ในตลาดรองอย่างง่ายดายนะครับผ่าน real time ได้ครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงต้องไปดูนะครับว่าเวลาจะซื้อหุ้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็ ต้อง ขอขอบคุณคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์มากนะครับที่เข้ามาให้เกียรติเข้ามาในรายการเรานะครับเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ต่อนะครับเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณไพฑูรย์ครับ คุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์ครับ
ครับ ครับ
ในขณะนี้เราก็กำลังรอนะครับว่า จะมีท่าน ผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยนะครับคุณกฤชกร เข้ามา ในรายการเราเป็นท่านต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงนะครับทางสถานี ก็สถานีบอกกำลังต่อสายนะครับความจริงก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับเป็นการลงทุนในขณะนี้นะมีท่านผู้ฟังบางท่านนะครับก็เข้ามา คุยกันนะครับในทางจริงๆแล้วก็คุยกัน ในกลุ่ม LINE นะฮะบอกว่า ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของ ดอกเบี้ยที่กำลังจะขึ้นเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยมันจะ หมายถึงว่ามันจะมีผลหรือเปล่านะครับในเรื่องเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ผมขอ ผมรู้สึกว่า ผม